ธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ Best Practice อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ตามที่กระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะ ซึ่งธนาคารขยะคือรูปแบบการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีการคัดแยกขยะรีไซเคิลโดยใช้หลักการของธนาคารมาประยุกต์ใช้เพื่อให้สมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายที่ธนาคารขยะและรายได้จากการดำเนินการธนาคารขยะจะนำมาใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมและสวัสดิการของสมาชิกธนาคารขยะและช่วยปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักรู้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมรับผิดชอบในการจัดการขยะมูลฝอย จึงได้จัดตั้งธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญขึ้น ธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญจัดตั้งเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ภายใต้การนำของนายสุภชัยชูเกิดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญ ดำเนินการจัดซื้อครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 นายธีรยุทธนาวีเดลนายอำเภอจุฬาภรณ์ร่วมกันถอดบทเรียนการจัดตั้งธนาคารขยะร่วมกับคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย โดยได้คัดเลือกธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญเป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ โดยสามารถสมัครได้ 2 ประเภท ประเภทออมทรัพย์และประเภทกองทุนอาหารเช้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.นาหมอบุญ ความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เช่นผู้ปกครองของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กร้านค้าภายในชุมชนและอสม.ธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญมีการดำเนินการดังนี้ สำรวจขยะมูลฝอยระดับครัวเรือน มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นการดำเนินงานธนาคารขยะในพื้นที่และการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะอบต.นาหมอบุญ จัดตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานสำรวจร้านรับซื้อของเก่าที่มีอยู่ในชุมชน สำรวจราคาและประเภทของขยะรีไซเคิลที่รับซื้อ ประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้ปกครองของเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประชาชนและผู้นำชุมชนเพื่อสร้างความเข้าใจในการคัดแยกขยะการช่วยลดปริมาณขยะในชุมชนเผยแพร่องค์ความรู้โดยประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆเช่น Facebook Line เว็บไซต์ หอประชุมหมู่บ้านเป็นต้น รับสมัครสมาชิกของธนาคารโดยให้ผู้ที่สนใจกรอกรายละเอียดในใบสมัครเจ้าหน้าที่ธนาคารขยะออกเลขที่สมาชิกพร้อมสมุดคู่ฝากโดยธนาคารจะเป็นผู้เก็บรวบรวมสมุดคู่ฝากไว้มีการสรุปผลการดำเนินงานในแต่ละครั้งและแจ้งให้แก่สมาชิกของธนาคารขยะทราบ การจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก ประเภทออมทรัพย์เพื่อเป็นเงินออมแก่สมาชิกธนาคารขยะ ประเภทกองทุนอาหารเช้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อเป็นเงินสมทบกองทุนอาหารเช้าให้กับเด็กเล็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.นาหมอบุญ ความสำเร็จของผลงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลสำเร็จของงานเชิงปริมาณ เจ้าหน้าที่ของอบต.นาหมอบุญผู้ปกครองของเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและประชาชนในพื้นที่ตำบลนาหมอบุญเข้าร่วมธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญจำนวน 750 ราย ผลสำเร็จของงานเชิงคุณภาพ เด็กเล็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญมีอาหารเช้ารับประทานโดยนำเงินจากธนาคารขยะมาดำเนินการ ประโยชน์ที่ได้รับ เด็กเล็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญได้รับประทานอาหารเช้าทุกวัน ผู้ปกครองของเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและประชาชนในพื้นที่ผู้เข้าร่วมโครงการมีรายได้เพิ่มขึ้น ประชาชนในพื้นที่มีจิตสำนึกในการจัดการขยะรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนและช่วยลดปริมาณขยะในพื้นที่ แนวทางการดำเนินการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ดำเนินการสร้างภาคีเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ตำบลนาหมอบุญในการดำเนินการเรื่องการลดปริมาณขยะและธนาคารขยะ ดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะเพิ่มโดยขยายกลุ่มเป้าหมายไปยังหมู่บ้านต่างๆเพื่อเป็นการลดขยะและเป็นกองทุนสวัสดิการให้กับชุมชนโดยมีธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญเป็นต้นแบบ
นิชานิเคงนิตัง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 นิตังนิตานิถานิคุมนิชานิเคงนิตังนิชานิเคงนิตังนิชานิเคงนิตังนิตังนิตานิถานิคุม